เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่ Tergky อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆหลายท่านเลยนะครับ ยังไม่รู้เลยนะครับว่าในคอมพิวเตอร์ที่เราใช้อยู่ทุกวันนะครับ ตั้งแต่ Windows 10 มานะครับ Windows 10 Windows 11 นะครับ เราจะมีอยู่ตัวโปรแกรม 1 โปรแกรมนะครับ ที่สามารถใช้เปิดไฟล์ PDF ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องโหลดโปรแกรมที่ใช้ในการเปิดไฟล์ PDF นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Adobe หรืออาจจะเป็นพวก Fixit อะไรพวกนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ หากเรานั้นต้องการเพียงแค่เปิดไฟล์ PDF ขึ้นมาอ่านและทำการปริ้นนะครับ ในคอมของเรานั้นนะครับ ก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือในตัวนี้นะครับ Microsoft Edge นั่นเองนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ผมมีไฟล์ PDF 1 ไฟล์นะครับ หากเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้ติดตั้งในตัวโปรแกรม PDF ลงในคอมนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการโหลดไฟล์ PDF ลงมานะครับ หรือเซฟมานะครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม หากมันเป็นไฟล์ที่ไม่สามารถเปิดได้นะครับเพื่อนๆ มันจะเป็นไฟล์ที่มีหน้าตาเป็นสีขาวนะครับ คือขาวทั้งแผ่นเลยนะครับ มันจะไม่มีสัญลักษณ์ ใดๆตรงกลางเลยนะครับเพื่อนๆ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ไฟล์นี้นะครับก็คือไฟล์ PDF นะครับ ที่สามารถเปิดได้ในตัว Windows ของเรานั่นเองนะครับ เมื่อเราต้องการเปิดนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะ pop up นะครับ ในส่วนโปรแกรมแรกที่สามารถใช้เปิดได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมเคยใช้ในส่วนของ Microsoft Edge นะครับ ในการเปิดนะครับ หากเพื่อนๆนะครับ ไม่มี Microsoft Edge ในส่วนนี้นะครับ เราสามารถกดในส่วนของโหมดแอปตรงนี้ได้นะครับผม มันก็จะขึ้นในส่วนของโปรแกรมพื้นฐานของเราขึ้นมานั่นเองนะครับ หรือว่านะครับ เราจะมี Microsoft Edge อยู่ที่หน้าจออยู่แล้วนะครับ แล้วในส่วนนี้นะครับ มันไม่มี Microsoft Edge นะครับเพื่อนๆ เราสามารถกดที่ตรง Look for Other App ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ ให้เราเลือกมาเซนดูตรงที่ Desktop นะครับ เมื่อเรากดมาที่ Desktop แล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ เราจะเจอ ในส่วนของโปรแกรม Microsoft Edge นั่นเองนะครับ เราก็กดที่ตัวโปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดที่ Open นะครับ เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น Pop up แบบนี้นะครับ มันจะแสดง Microsoft Edge ขึ้นมาทางฝั่งด้านบนสุดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดโอเคได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เปิดไฟล์ PDF ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างล่ะครับเพื่อนๆเราไม่จำเป็นต้องติดตั้งโปรแกรม PDF ลงในคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถเปิดใช้ไฟล์ PDF ได้แล้วนะครับ ด้วยโปรแกรม Microsoft Edge ของ Windows นั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็สามารถเปิดใช้ไฟล์ PDF ได้แล้วนะครับ เราก็ไปทำการอ่าน หรือว่านะครับเพื่อนๆจะ ปริ้นนะครับเราก็สามารถปริ้นได้เหมือนกันเลยนะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถสั่งปริ้นได้เลยนะครับ คล้ายๆกับโปรแกรมอ่านไฟล์ PDF ทั่วไปเลยนะครับผม หากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอลาเพื่อนๆนะครับ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ